แกงเลียงนะคะ ไป <laughs> บ้านโคมคำนั่นปกตินะคะ ใส่เนื้อปลาทูลงไป ใส่ลงไปเลย แกง แกะเรียบร้อยนะคะ เราอย่าใส่ไปตั้งแต่ตอนแรกเดี๋ยวปลาทูเละเรามาใส่ตอนที่ว่าเราจะเอาลง ปลาทูเรา ย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปลาทูลงไป แล้วเราก็ ไม่ต้องคนนะคะ แกงเลียงค่ะ เปิดไฟ เดี๋ยวเราก็ลงเลยนะคะ ปลาทูเราเนื้อก็ไม่เละด้วย แกงเลียงค่ะ ผ่านไหมเอ่ยแกงเลียงอ๋อเราใส่ไข่ไปด้วยนะ ไข่นาน เสร็จเรียบร้อยค่ะ